ครับกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญหลวงพ่อรวยมานำเสนอครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างที่พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เรียกว่าเหรียญแจกทานครับรุ่น รวยร้อยปีครับผมวัดตะโกจัดสร้างครับผม จำนวนการจัดสร้างก็มีเพียงในทองแดงรมดำเท่านั้นครับ จัดสร้างทั้งหมดหนึ่งล้านเหรียญครับถือว่าเยอะมากครับทางวัดได้เปิดให้บูชาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาครับจนถึงวัน เที่ยงเที่ยงก็หมด เกลี้ยงครับพระสร้างจำนวนมากแต่ ลูกศิษย์ลูกหาเช่าบูชาเยอะมากครับ หนึ่งล้านเหรียญภายหมดภายในเที่ยงครับ ไม่ถึงเที่ยงด้วยซ้ำครับหมด น่าจะเปิดบูชาเหรียญละห้าสิบบาทครับทางวัด มีเพียงเนื้อทองแดงรมดำเท่านั้นครับเพียงเนื้อเดียวครับผม ต่อโคเลเซอร์ด้านหลังของเหรียญครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ก็เพื่อนำรายได้มาสมทบทุนครับ หนึ่ง บูรณปฏิสังขรณ์วัดตะโกครับผม สองครับสร้างอนุสรณ์ร้อยปีหลวงพ่อรวยครับ สามครับถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณร ที่มาเรียนพระปฏิบัติธรรมครับผมวัดตะโกครับ สี่ครับ สมทบทุนการศึกษา พระปริยัติธรรมครับแผนกบาลีครับผม ห้าครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟทางวัดนะครับผมนี่ครับวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ครับ เรียกว่าเหรียญรุ่นรวยร้อยปี วัดตะโกครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเป็นเหรียญที่ไม่ทันหลวงพ่อแต่ได้รับความนิยมอย่างสูงครับ เปิดบูชาตั้งแต่เวลาเก้าโมงครับประมาณไม่ถึงเที่ยงครับ หนึ่งล้านเหรียญจำหน่ายหมดเกลี้ยงครับเปิดบูชาหมดเกลี้ยงเลยนะครับถือว่าสุดยอดมากครับ ครับเดี๋ยวผมมาส่องรายละเอียดให้ดูครับ นี่ครับรมดำสวยเดิมครับเงาแวบครับเงาเงาพลายเงินครับในรมดำเงาพลายเงินเลย จำนวนการสร้างถือว่าเยอะมากครับหนึ่งล้านเหรียญครับผม นี่ หลวงพ่อรวย ปาสาธิโกครับวัดตะโกนะครับ ตำบลดอนย่านางครับ อำเภอปาชี จังหวัดอยุธยาครับด้านหน้าเหรียญนี้ นะครับด้านหน้าครับ นี่ด้านหลังของเหรียญครับ ตอกโค้ดเลเซอร์ตรงนี้ครับนี่เลเซอร์ จะตอกเลขหนึ่งถึงเลขหนึ่งล้านครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญที่แปดแสนสี่หมื่นห้าร้อยสิบเก้าเหรียญครับนี่ เหรียญที่แปดแสน นี่ครับจะมีดาวอยู่ตรงนี้ครับ ตอกโค้ดดาวครับแล้วก็ตอกหมายเลขหนึ่งร้อย อยู่กลางดาวครับเลขหนึ่งร้อยหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ชื่อรุ่นครับรุ่น รวยร้อยปีครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มีเพียงเนื้อทองแดงรมดำเท่านั้นครับเนื้อเดียวครับผม เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามครับผม ราคายังไม่แพงครับช่วงนี้ ราคาหลักร้อยเลยครับนี่ครับ อนาคตแพงได้ครับ ครับก็ขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ฝากกดติดตามช่อง YouTube ครับช้าง Channel เลยครับแล้วก็ Facebook ช้างเมืองสุรินทร์ครับแล้วก็ช่อง TikTok ช้างเมืองสุรินทร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ